รีวิวไส้กรอก hot cheese Korean ต๊อกบกกีของรอยส์ ว้าว ใส่ห้าสีปะฮะ โอ้โหเผ็ดกัดไปแล้วมี texture ของต๊อกบกกีแล้วก็ชีสด้วยอ่ะ เฮ้ย เครื่องเทศเกาหลีกระแทกหน้าเลย แบบว้าวอ่ะ อื้อหือหนังกรอบข้างในนุ่มแน่น ให้กินคำหนึ่ง <laughs> รสชาติเค็มนัวหอมซอสเกาหลี เผ็ดกำลังดี มีต๊อกบกกีเข้ามาตัด แล้วก็เสริมด้วยชีสเข้าไปอื้อหือ เป็นไส้กรอกซอสเกาหลีที่โคตรเข้มข้นเลย อร่อยมาก เต็ม 10 เลยจ้า อันนี้ทำถึงมากต้องลอง เนี่ย รอยส์ โคตรอร่อยอู้มันแปลกใหม่และอร่อยมากจริงๆ ดีมาก หืมว้าว